มาดูกันวันนี้ผมจะพามาดูรถไม่เกิน สี่แสน บาทมีคันไหนบ้างครับ เชิญชมเริ่มจากคันนี้เลยสันอเมร่านะฮะปี สิบสี่โฉมใหม่โฉม gen สองนะครับ สีขาวมุกนะฮะเดี๋ยวชมภายในกันภายในเบาะผ้าดูแลง่ายนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะฮะแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วตัวนี้ก็นี่มีแอร์แบ็กหนึ่งจุดแล้วก็ แอร์แบ็กจุดที่สองตรงนี้นะครับตัวท็อป push start ด้วยนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับโปรดาวน์ห้าบาทขับฟรีห้าเดือนนะครับผมคันนี้ใครสนใจทักได้เลยมาชมอีกหนึ่งคันครับ Suzuki Swift สีน้ำเงินห้าประตูนะครับตัวนี้ ตัวนี้ปีสิบสามนะฮะ โฉมภายนอกมีล้อแม็ก ขอบสิบเจ็ด สี่วงเลยนะครับ มาชมภายในกันครับเกียร์ automatic นะครับมีปุ่ม control อยู่ที่พวงมาลัยแล้วก็สตาร์ทด้วย push start เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ แอร์แบ็กมีสองตัว ที่พวงมาลัยแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ เบาะผ้าสีดำดูแลง่ายครับ นั่งไม่ร้อนด้วยนะฮะ โอเคมันฟังราคาค่าตัวกันเลยอันนี้เปิดตัวที่ราคาเบาๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจทักได้เลยครับผม